มันมีดนตรีหัวใจ
อ่าสบายดีพี่น้อง ตอนนี้มาเบิ่งปลานำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งบาวันเพิ่นสอบปลาเทปลาออกจากกระฟุยแหละเพิ่นการเมื่อคืนนี่เฮ้ยสบายดีเฮ้ย
สบายดี โอ้ย มาหายามหนองทรายอยู่พลานกะโอ้ย
อืม อืม ได้ได้กินปลาเนาะ
โชคดีมีแต่ฟ้า
มาพอดีเพิ่นประสบเพิ่นดูดน้องเนาะเฮ้ย
เออ ประสบดูดน้องโอ้
โอ้ยเหมาะเจาะขนาด
ยบ่ได้นึกจะฟัน
อืมบ่ได้นึกบ่ได้ฝัน
มาแบบสะไพได้เป็นบ่ได้บอกบ่ได้เคาะบ่ได้อันนั้น
บ่ได้เอ้ยสะพายมาเลยได้พี่น้องบ่ฮู้จักเลยว่าเอ้ยสิมาบ่ฮู้เลย
ร้อนมา
เอาคือทางเดียวบ่เฮ้ยทางนี้จับไหวบ่เฮ้ย
อืม สิเทอันสิปลาสิเทปลาใส่นี่เด้อ
มาเต
เอาจับแบบที่ก็ได้
พี่น้อง
เออเออมาค่ะโอ้
นี่ เออตัวจับเอาก็ได้เฮ้ยเออ
โทษพุด
เบิ่งเด้อพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเด้อมันหลายไปได้เพิ่นก้านเมื่อคืนนี่นะ
มันลงลงมันลงหลุม
เฮ้ยปลาเถอะ
โอ้
ปลา
ย
เถอะพี่น้องปลามีแต่ปลาใหญ่ใหญ่มีแต่ปลาค่อใหญ่เฮ้ยเพิ่นปลา
โอ้ยจะจะไปเอาอย่างไร
เถอะ อื
ลงหลุม
มโถ่
มันตกหลุมมันเขาขัดขุมเมียน
เฮ้ยปลาค่อใหญ่ต้มใส่ไข่มดแดงพี่น้องพุ่นมึงไงหัน
ตักไปตรง
อืมมันอันมันลงหลุมเลยบ่นี่
เออลงหลุมแล้ว
เออถ้าพอจะจับมันได้เอาอยู่หลุมหมดมันบ่นี่
หลุมหมดแล้ว
ป้าตัวพี่น้องมึงเลยนะ
อืม แต่ว่ามัน
น้ำน้ำมันจะแห้งมันก็ไปแล้วจะไปเพิ่นหาทางไปแล้วเพิ่นก็ต้นคุ้มเลยแล้วเพิ่นก็เลย
อืม อืม เดี๋ยวไปรุ่นนั่นบัด
เอ้ย
ลงเก็บในน้องอีกจังหน่อยนี่พี่น้องเอ้ยยังยังดูดออกอยู่น้ำมันทันแห้งคัก
ปลาดุกน้อยหนึ่งสองสามสี่
สามตัว
ปลาดุก
สี่ตัว
ห้า
ตัวใหญ่ๆปลาดุก
หกโอ้หลายตัวอยู่
อืม ป้าบดุกนาจักตัวสี่ตัว
ตัวใหญ่ปลาดุก
หกตัว
โอ้หลายตัวนะ
หกตัวบ่
มันเป็นสิบผมบ่จ๊ะ
เออหลายตัวมีตัวลงเหลืองนะอืมนี่นี่นะนี่นะปลาตุกอีอุ้ยปลาดุกอีอุ้ยป้าตัวพี่น้องเอ้ยคักใช่ๆปลาดุกกับตัวเหลืองเออเฮ้อแซ่บนี่เอ้ยคัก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 ขังไว้ขังไว้อืมมาพี่น้องมาเบิ่งอันสะทงเพิ่นเก็บหอยกี้เด้อก็ไม่ลงเพิ่นมาเก็บหอยกี้แล้วบัดนี้นี่น้ำบกเลยเบิ่งเพิ่นเอาปลานะใส่ว่าขุดหลุมไว้เมื่อคืนนี่ได้ปลาบักละหลายเออนี่เลยมันขุดหลุมไว้นี่ปลามดองเขานี่เออมีปลาขอมีปลาขอเลยนี่เด้ปลาเข่าอีกแล้วนั่นพี่น้องเห็นบ่ปลาค่อใหญ่เห็นบ่โอ้มีตะโตได้เนาะผลตัวน่ะหัวปลออยู่ฮะเออเห็ดคุ้มแบบนี้แหละเพิ่นขึ้นมาแต่น้องที่เฮาดูดนี่นะดองตรงนี้
มันเป็นสิบผมจ๊ะ
มันจังบ่ได้ลงพี่อืมเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็ตกลงหลุมนี้เรื่องมันหนนะแต่ว่าได้เอาปลาเมื่อบักละลายซะเมื่อคืนนี่เออน้องนี่มีแต่ปลาโคอืม โอ้เก็บหอย บ่ได้งอมแล้วเนาะมันเสียบอยู่บะ มันเสียบในขี้ตมถอดเอาถอดเอาเลยบะ หอยนะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยบอกเขาเก็บเอานะมันเสียบในขี้ตมเลยนะพี่น้อง เก็บคนละภาค <laughs> เออมันเสียบในขี้ตมโลดแม่นบ่
เหยียบไปที่โต๊ะหอยกี้นะ
หอยกี้ จะหอยกี้พี่น้อง หอยกี้หอยจูบ เออ ตะกี้เห็นแต่ในคุกอันนั้นคุกวะในคลิปคลิปเถากุ้งเพิ่นช่วงนะ เห็นเพิ่นเอาหอยในหน้าเพิ่นในในหน้าเถากุ้งด้วยพี่น้อง เถากุ้งลูกหลานนั่นแหละกุ้งก็ได้ร้านแม่มอนเอง พอเถากุ้งเป็นน้องชายแม่มอน น้องลูกพี่ลูกน้อง ปันมูนอันเดียวกันนี่แหละ นาก็ได้ ออกจากอันเดียวกันหมดอ้าปลาโขเห็นหลังเพิ่นลอยอยู่ อืม เบิ่งไม่ลง เบิ่งไม่ลงเพิ่นเก็บเก็บคนละภาค แม่ทงเพิ่นเก็บข้างนั้นแม่ลงเพิ่นเก็บข้างนี้ นี่แหละ บรรยากาศเพิ่นปลูกมังโมเมื่อได้เนี่ยนะ ไห่หน้าไห่บึงนี่ หน้าไห่บึงไห่เดียวนี่เฮ็ดหน้าได้เขา เป็นร้อยศอกเพิ่นเด้อพี่น้องไห่เดียวนี่นะ ได้เขาเป็นร้อยศอกเพิ่นเด้อไห่ตัวเดียวนี่นะเอิ้นหน้าไห่บึง นางเฮ็ดง่ายหน้าตีนบ้าน หน้าบ่มีหญ้าหน้าตีนบ้าน บ่ได้เฮ็ดหน้าแล้งสองปีเลยเด้ หน้าแล้งกับเพิ่นกระโดดมาแต่เพิ่นแหละ น้ำเซ ชลประทานเพิ่นส่งมาให้ ผู้ใดเฮ็ดแล้วปีนี้ก็บ่มีผู้เฮ็ดเลยในปีนี้มีผู้เฮ็ดหน้าแล้งเลยปีนี้ เออปลาดุกปลาดุกได้บ่จับได้บ่ มีโอ้ยเนาะบ่มีสวิงเนาะ มันปักมือได้ ฮะปลาดุกฮะ
มันอยู่นี่นี่
เออมันอยู่ในหันแหละ อ่าบ่ซื้ออันนั้นมาอันนั้นก็สอนเอาเนาะ ว้าย
เฮ้ย
อืม
เต้งปล่อยมันไปเลย
โอ้ยพุ่น ลงไปพุ่นเลยโอ้ยมีหลายโตอยู่เด้อปลาดุกนี่พุ่นเด้เห็นตะลังลงไปพุ่น
เอาน้ำขอนนี่นะ
เออน้ำขอนอยู่น้ำขอน
เป่งมันลง
เออเป็นมันลง อืม น้าห้อยจูบกับโคโลเคเลอยู่ฮะ อืม โตบ่ซื้อเอาคือมันแม่ไว้มันเห็ดนะมันเอาอันนะมัน
เออเอาแยงมานำนะได้
เออเออมันอันน่ะนะกระเตาะห่างๆนะมาตักเอาโลดนะ เห็นปลานะ
โอ้เขาบบอกเตงเฮ้ยเตง
เออ มันเลยบ่ฮู้เฮ้ยนี่มันอยู่นี่ละปลานะ
มึงจะหา
อืม ปลาดุก เบิ่งห้อยจูบกับโคโลโคโลอยู่ เพิ่นเอามาปล่อยได้หอยกี้นี่จังมีออกแม่แผ่ลูกเลย หอยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อืม คักอะไร เอาตัวคือบุงมเอาเมื่อกี้นี่
ว้าปลาดุกมันก็
หืม
ปักมือเหรอวะ
เอาตัวเป่งน้ำออกไปแล้วก็มือส่วนสักขุเลยเฮ้ย
นี่สองตัว
อืม อันเดอันเด
ไปน้องนี่บ่
เออ
สิได้ไหมครับ
ระวังเด้อปลาดุก ปลาดุกปักมือเพื่อจะหายเหงือควรไปแล้วตัวนั้นก็ลงเลย ลงแล้วตัวนั้น เอ้ยปลาดุกมีหลายตัวอยู่เด้อนี่ อืม อืมพอดีพอดีฮันเดฮัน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 นะโอ้ยใจจะขุบแต่เว้ย
เห็นเห็นเห็น
ขุบบนหัวมันโหลด
บ่มีเลยนี่
เออบ่มีตัวนั้นแหละไปแล้วซะ ตัวนี้แหละมันไปหาน่ะ ลงแล้ว
มันพรนะ หมอดูดลงไปเลยไม่ค่อยเจ็บห้อยก็
อืม
เต่งบ่อยากกะก็ได้กับปลาเพราะว่ายันมัน มันบ่มีอันใส่มันเอ้ามันก็ออกคือเก่า ลืมมีแหย่งมีหยังนำ
อืมโอ้ยบ่ได้ซื้อขากล่องมาเนาะ ตั้งกล่องขากล่องลงไปจับปลาดุกนี่สะออนเด้อยากจับเต็งๆเลยอยากจับอยากจับเห็นเนี่ยบอกว่าน่าขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะนะเฮ้ยนะฮะนะ หัน หัน
กันขู่กัน
หันโอ้ยบอกดีกว่าอืม มาจูบมีแต่หน่วยพี่ๆ พ่นลงอีกแล้วตัวน่ะลงไปอีกแล้ว
กิโลซาวได้หอย
เออแพงได้หอยจูบอ่ะ โลสาวพัน
บอกเขาประครัว
ตัวเน่าก็หลายตัวตายก็หลายเนาะหอยเนาะ อ่างงง่างอยู่หอยจับกี่นะ
พ่อกับพี่นี่
อืม
ใต้ในน้องเลย
อืมตายนี่น้อง
ตั้งค่าหัวมันนี่แหละ
<laughs> ฉันประคอประคอคุบเลยแล้วประคอนะบ่ย่านมันเนาะปลาดุกนี่แหละยำ
อย่าปักมือ
มันปักมือมันปักแล้วปวดจะได้เงียงปลาดุกนะ อืม ยังอยู่เลยเฮ้ยทางผู้นะตัวยังเก็บบ่เบิดหันเห็นบ่ผู้ทางหลังกลผู้
อันนี้เออสี่เหลี่ยมอยู่
หอยจูบค่ะ อืม เก็บโดดเฮยบ้านเฮากินแนวกิน อืมนี่ตัวหนาตัวนี้ห้อยใหญ่นี่นี่ นี่
นี่
เด้เออตัวนี้กับตัวนี้นี่เด้ นี่นี่ อืม
ดงเสา
<laughs> ได้แล้วพี่น้องได้ปลาคอแล้ว เอามาโซมาโซด้วย
นี่พี่น้องเอ้ย
อืม นี่
อุ้ยปลาดุกสองตัวปล่อยไปได้ปลาขอตัวเดียว
ไล่คุบ นี่ปลาคอพี่น้องอืม ตะมวนแถวปลาเนี่ย ได้ปลาคออีกแล้วพี่น้อง ปลาคออะไรวะเฮ้ย เออ อืม
นี่ โอ้
อืม
เก่งไง
เก่ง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 หอยอืม
ทั้ง ชีวิตนี่ก็ฮักกันมี
คักอะไรนี่เฮ้ย
นี่
อืม คักคัก
นี่เอ้ยย่านได้ปลาดุกมันย่าน
ทางนั้นกัน พูดนะเอ้ยบอนจับเลยตะนะลงไปแล้ว
ไอ้น้อยมันนักได้แล้ว
เออ จะได้ก็ได้ดอกมันทำอยู่นี่นี่แหละ อืม
มันเห็นว่าปลากระเทียมมาเอาแต่หางส่งขึ้นมา
เออยังโดดอยู่พี่น้อง
ป้านะ
เอารถคือกันเท่าใดโตแล้วเอาบ่ได้มีแต่
แต่หยาดมันดอนออกแต่ขู่ของเดียว
เดือนปลาและดองออกอืม
มันเอาไป ปลารดนี่มันข่าวโพด
เอ อปลารถ
เออสิหลอกมันก่อน
เออเลาะเบิ่งดูมันตายเนาะอันนี้อืม ปลารถปลาหลาด
นี่เห็นยังตัว
เต้นความหาดแลนออกเมื่อว่าง
เห็นบอกปลารดเนี่ยนะ
ใส่เฮ้ยเออเต้นแบบ <laughs> เต้นแบบใบขี้เหงื่อมันเป็นปลารถเนาะนะเออ จับได้บ่ล่ะ ปลารถ ปลารถพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องปลารถนี่ นี่จับไปนี่เลยนี่อยู่คิงนิ่ง <laughs> มวนพี่น้อง เก็บหอยมวน คักเลย เฮากับคักเนาะเฮยมาประสบผลโดดหนองเบ้ยหมอเจาะคักเลย ได้กินปลา มีแต่ลูกหอยมันว่ากองอยู่เนี่ยนะ
แม่น
เออ
หอย
ยี่สิบห้านี่ก็ซ้ำ สิเอาอีกอืม ทางนี้ก็ขอดหาปลาขอดหาหอย
นี่จะลูกหอยสวยนี่
อืม
เตอะขึ้น
เออ
เตอะใส่สวิงเลย ปลาดุกอย่าปลาอย่างตัวเองตะบิดนั่นบ่หานจกเอาผ้าโคลนเบิ่ง
อืม
ป้าป้าพอมึง บ่บริหูจัก
อันน้องปลาบนปลากล้วยหันยั่งอยู่บ่
มันน้ำบุกเอาไว้ให้งัวกิน
บ่มีน้ำบ่ หน้าตัวฮะ
มันตื้นลงตื้นลงดิ
เออ
จังว่าอยากมีเงินอยู่
มีน้องทั้งน้องทั้งพี่บ่บัดนี้น้องทั้งทั้งพี่ ยังฮะ
เออน้องปลากล้วยให้มันเบิดแล้ว
เออ
คนไปสอดไปยังกินได้เลย
เออ
บ่มีระเบียบปานใดเพราะว่าบ่เห็นเพิ่นเพิ่นเข้ากับบ่ยากเนาะ
อืม เอาเขาบ่ได้อยู่เขาไปสอดกินแล้ว
คนนอนนะกระสอบ
อันนี้อืม
เขาเขาบ่เมื่อได้เข้าไป
แม่นน่ะ มนุษย์มันหน้ามนุษย์ขี้เหม็นเพิ่นเว้า มันบ่จักหยังหอยมันเว้าพญาหอยมันเว้า กูขี่กูเหม็นบ่เหม็นมันยังจูบกินจอดจอด นี่มาหอยเว้าเด้อพื้นตะกี้พี่น้อง <laughs> พื้นตะกี้ หอยเพิ่นเว้า และบริเวณตะเขตนั้นก่อไผ่พี่ลงไปพูนกับภาคเบื้องหัวเบื้องนั้นแน่ ลงไปพูน บรรยากาศทุ่งนา ใกล้สิแห้งเลยพี่น้องมาเด้อหันปลาคอดังแล้วปลาคอ มาเด้อ เออ นั่นลงไปจับมันเลยไหม <laughs> ใส่ได้จักโตเลยอันนี้คุ้มนี่บ่นี่ฮะ วะ เออมันเต้นขึ้นมา ปลาจ้าพี่น้องตัวใจเลย ปลาโค อืม เต้นขึ้นมาแล้วก็จับเอาเต้นขึ้นมาก็จับเอา ขักอะไร เออนั่งขาจับเอาปลาดงขึ้นมาจับเอา ไปเอาละบ้านในคุ้มนี่ เออ มันดองขึ้นนี่มันก็กลายไปไปผุดกระไรโตแล้วแหละลงน้องนี่นะอ่า เอ้ยหมวนดีจับปลาได้ตัวนะได้ตัวนี้นี่ นี่มัน นี่นี่เอาหน่อยแม่นี่ หัน ปลาคอ เออ เออ นั่นจับเอาไปนี่แหละพี่น้องมันขึ้นมา จับใส่ทางเมียน มาขักอะไร บรรยากาศสดใส อ้าวคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง เก็บหอยเบิ่ง เมทงเมลงเก็บหอยจับปลาในหนองเด้อยังบ่ทันได้เบิด เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งพี่น้องถ้าน้ำแห้งแล้วถ้าเบิ่งกันอีกรุ่นกันอีกทีหลังเด้อโอเคบาย